มี
สโมสร
ตอบคำถามมันตัวเก่งเลยเนี่ย
สโมสรลิเวอร์พูลครับ ได้ถ้วยแชมป์ยุโรปครับอันนี้รวมก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใช่ไหมแล้วก็รวมแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับก่อนหน้านี้ยูโรเปียนคัพถูกไหมฮะ
ครับผม
แล้วก็มียูฟ่าคัพด้วย ผมรวมยูฟ่าคัพด้วยนะ อันนี้ถามเล่นๆนะไม่ได้ซีเรียสนี่ผมซ้อมเฉยๆลิเวอร์พูลได้แชมป์ยุโรปมาแล้วทั้งหมดกี่ถ้วยครับ
ฮะ โอ้โห
อุ้ยมีคนยกมือด้านหลังนะ
จริงป่ะ
มาแล้วครับขอขออนุญาตเชิญนิดนึงครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมถึงถามพี่เนี่ยแหละ
ไหนตอบได้ป่ะ ได้ป่ะได้ป่ะพี่
ต้องต้องต้องรู้จริงครับต้องรู้จริงครับ
ตอบได้ไหมฮะ นี่ คุณเอิร์ธก็รู้นะฮะเดี๋ยวให้คุณเอิร์ธเฉลยว่าถูกหรือไม่
ถามจริง
คชาก็รู้
คชารู้ใช่ไหม
นะฮะอันนี้ตัวจริงเลย
ถามใครครับ
นี่โทรถามเบรนแดน โรเจอร์ได้ไหมตอนนี้มีเบอร์ส่วนตัวโรเจอร์ด้วยคชานี่ซีขนาดนี้เลย
ชื่ออะไรครับ คุณตั๊กกี้คุณช่วยไล่มาเลยครับว่าถ้วยยูฟ่ากี่ถ้วยแชมเปี้ยนลีกกี่ถ้วยยูโรเปียนคัพกี่ถ้วยอะไรยังไงเล่าเลยครับ
อ่ามียูโรเปียนครับสี่ครั้งครับ
สี่ครั้ง รู้ฤดูกาลไหม
ไม่ไม่ไม่รวมอ่า ยู ซี แอล นะครับปีสองพันห้า
ครับผม
แล้วก็มียูฟ่าอีกสองครั้ง
โอ้โห
แล้วช่วยถ้วยยูฟ่าคัพถ้วยรองมาทราบไหมครับ
ลองจากยูฟ่าครับเหรอครับ
ทราบไหมอ่า
ไม่มีเลยครับ
ไม่ไม่หมายถึงช่วยถ้วยยูฟ่าคัพครับรองจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เดี๋ยวผูอ่าครับเรียบร้อยสามครั้งเรียบร้อย
โอ้โห รู้จริงนะ